สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้บรรยากาศฝนๆมาชมเหรียญ หลวงพ่อทุ่มรุ่นแรกนะครับวัดควนสามโพพิมพ์อขาดหลังนะครับจะสร้างในปี 2538 นะครับเป็นเหรียญตายของหลวงพ่อเหมือนกันนะครับตามประวัติเนี่ยหลวงพ่อละสังขารไปเมื่อปี 2494 นะครับ เหรียญนี้เป็นบล็อกอขาดหลังนะครับ เหรียญมีทั้งอขาดหน้าอขาดหลังนะครับอขาดหน้าสร้างประมาณ 2,000 เหรียญแต่บล็อกไม่สวยเลยแกะบล็อกใหม่แล้วก็ทำออกมาเป็นอขาดหลังประมาณ 8,500 เหรียญนะครับส่วนเหรียญเงินสร้างประมาณ 70 เหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์ มากมายใน 3 จังหวัดชายแดนใต้นะครับทำให้ทหารตำรวจเนี่ย นิยมพกเหรียญนี้ติดตัวกันเยอะมากมายเลยนะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ น่าจะกำลังอยู่ในกระแสข่าวในช่วงนี้นะครับวันนี้ผมมีโอกาสได้ถ่ายแต่ว่าเป็นเหรียญที่เลี่ยมอยู่ในเลี่ยมแล้วนะครับก็เลยถ่ายยากนิดนึงเราก็ดูกันแค่คร่าวๆเป็นรูปแบบเบื้องต้นไปก่อนนะครับเพื่อนๆถ้ามีโอกาสยังไงเดี๋ยวมาดูกันยาวๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ นำแค่รูปแบบเบื้องต้นมาให้เพื่อนๆชมไว้ เป็นคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวมีโอกาสเราค่อยมาพบกันแบบละเอียดอีกสักครั้งนะครับเหรียญหลวงพ่อทุ่มรุ่นแรกวัด ควนสามโพนะครับอขาดหลังนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ